อยู่หน้าผมเลย
ไปด้วยไปด้วย
จะปืนขออะไร
อุ้ย
เฮ้ยมีตัวใกล้เหรออ๋อเน็ตรอ
โอ้
ไทยมึงอย่าว่าอย่างนี้นะ
ปลากระป๋อง
โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยปลากระป๋อง
ปลากระปอ ปลาการ์ตูน
เราเหินลงมาตรงนี้ได้ปั๊บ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 ไปขึ้นมาตรงนี้ วิ่งยาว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 มาถึงตรงนี้แล้วเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ไปต่อเนื่องเลย
ไอ้เหี้ย
เขาน่าจะมีทุกอย่างนะผมว่าเกมนี้น่าจะทำมาดีมากๆแล้วแต่ผมชอบภาพอะสำหรับผมคือชอบภาพอันนี้คือพูดจริงเลย
แต่สำหรับพี่อ่ะพี่ชอบบอยนะ
คิมิโนโตะจิมิเลกูฮิลิงกาเลกิโกอะไรอ่ะพี่
เฮ้ยซ้าย น้อง
โอ้โห
เฮ้ยน้องโต๊ะแปดที่ใส่แว่นอะน้องไปไหนนะ โอเคเล่นไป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 
หรือว่าถ้าไม่มีสายสีแดงให้ตัดสายไฟเส้นสุดท้าย
แต่เรามีงั้นก็ไม่ต้อง
แต่เรามีแดงใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่เช่นนั้นให้ตัดเส้นที่4ไฟเส้นที่4
อ่ะงั้นตัดเส้นที่4
อะไรฮะ เดะไม่ได้ อ๋อบีมตัดที่เส้น
เฮียเล็กอีกแล้วอยู่จะซอง
ว้าวโอ้ยที่นี่อย่างรวยเฮียเศรษฐีดูไบไปเรามา
ครับ มาเร็วน้อง
แล้วคือเฮียอะไรอ่ะ อะไร
ไอ้เฮียพี่อุ้ยพี่ไอ้ Kirosz มันเลิก stream แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มันจะไปทำของใหม่ทำอันใหม่ละสิ่งใหม่ละ
ทำอะไรอ่ะ
ตีหัวพ่อมึงไง
เจ็บใช่ปะเจ็บใช่ปะ
ตัวนี้กูไม่ได้ยิงนะตัวนี้มันยิงมึงอะไม่ได้ยิงนะ
เหตุผลดีนะ
มึงกูครบมึงได้แต่มึงไม่ฝั่งกูนะ
เงียบก่อน ห้องหนึ่ง ห้องสอง อีกตัวหนึ่ง
ตายปะ
อยู่กู สองตัวเลยห้องสามละ ไม่ ไม่จะพูดเท่าไหร่หรอก
มาดิ
เฮ้ย เฮียกูไม่ตายไม่ได้หัวไอสัตว์
เฮ้ยเบาเบา
เบา เบาเบาอ่ะ
Mongo, Mongo. You droning. Nice, Omen.
เนี่ยแหละ จบแล้วผมว่า เปลี่ยนชุดตั้งนาน ไม่มีตังค์ไงสัตว์ โอ้ยเอ้ย
สมกใกล้เราอ่ะ
โอเค
กูทะลุก่อนเลยหน้าหมาเจอกูแน่ออกมาดิ เอาออกมาดิ
ไปเฮีย
มีมา
แชมป์เฮีย
บนล่างซ้ายขวาหน่อย
พาราพาราใช่ไหม
ใช่ฮะมันเป็นคำว่าพารา
มันจะมีพาราแล้วมีปุ่ม6ปุ่มถูกป่ะ
พาราแล้วก็ปุ่ม6ปุ่มใช่ฮะ
ปุ่มขวาล่างสุดอะคือปุ่มอะไร
อะไรชื่อปุ่มอะไรคือปุ่มอะไรอะไร
ชื่อว่าอะไร
มันคือว่าอะไรมันใช้คำว่าอะไรอะ
อะไรเนี่ยนะ
มันใช้คำว่าอะไร
อยากกดแม่งเลยไอ้อะไรอะ
กดเหรอ
เออ
ผิด
กูถามจริงเหอะ โอ้เย็ด ดอมรถบินไม่ได้ ถนนเฮียอะไรวะเนี่ยกูถามจริงเหอะ
ไอ้เฮีย
กูไวสุดเนี่ย
มึงไงเหี้ยแพ้ปืนพก
กินยากันปืนด้วยนะ
เอาเกาะใส่ช่องไม่ตายเจ้าเกาะใส่ช่องทำเหี้ยอะไรเจ้าเกาะใส่ทำไมมันไม่ใช้ไม่ได้สู้กับใครรออุ้มอย่างเดียวสั่งจางสั่งเป็นข้าวตามสั่งเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย ลืมซื้อวอโดน
Enemy remaining.
เอ60แล้วหันกลับไปยิงแบบกดไป16ว่ะ อุ้ย
ไอ้ตัวนั้นตัวท้ายนะที่มันยิงไปกันนะตัวท้ายแล้ว86ไม่โดนแล้วน่ะ ขาว
มึงไม่ต้องดูให้ไอ้สัตว์
ขาว
มึงไม่ต้องดูให้
ไปแล้ววะเธอ
ใช่
ไปเจอกันค่ะ
เวลาทะเลาะผมมันไม่ค่อยมั่นใจครับ
ผมว่าคุณเนน่าจะไม่มา
มาดิมาดิเดี๋ยวลุงช่วยปรับทัศนคติ
ยังไงครับผม
ไอ้เหี้ย